ครับผมอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดี อาจารย์ทุกๆท่านแล้วครับ คุณพ่อทุกคน เพื่อนฝูง เพื่อนเพื่อนน้องนุ่งเหรอครับ เอาวันนี้ผม ช่างต๋อย นกเขาใหญ่ตาฝังพอง อำเภอน้ำพองครับผม วันนี้ รีวิวพะเนียดเหรออาจารย์เบื้องพะเนียด หลังนี้ แต่น้ำท่วมหมดเลยอาจารย์ ที่ อาจารย์ทางนครพนมเพิ่น บูน้ำมาแล้วอาจารย์ขี่รถพาน้ำมา ขี่รถพาน้ำมาแต่ ทางไกลหมดเลยอาจารย์ฮอดบ้านกักเลยเขาก็ได้เลิกอาจารย์เขาก็ได้เลิก แต่ว่า ผมก็เฮ็ดโอกไว้โดนแล้วละแต่ว่าไม้มันอยาก หมดยางหมดยางแบบ เลยได้พ่นแลกเกอร์ทับเพื่อรักษา เนื้อไม้ให้มันแข็งแกร่งขึ้นจักหน่อยอาจารย์ อัน ไม่เมือดยางหรอกครับแต่ว่าเฮ็ดน้อยก็นี่ก็สิย่านมันบ่ทนนะอาจารย์ก็เฮ็ดประมาณนี้แหละแต่ว่า เบาเด้ออาจารย์ตัวนี้เบาเพราะว่าผม คำนึงถึงน้ำหนักมันนะอาจารย์ผมเลยใส่เหล็ก บ่หลายปานใดนะอาจารย์เหล็กบ่ใหญ่นะเหล็กบ่ใหญ่ หน้าหน้าซ่านนี่ก็ หน้าชานนี่ก็เป็นเหล็กเส้นน้อยครับอาจารย์ ประมาณนี้แหละ ความยาวอาจารย์ ความยาวอยู่ที่เมตรเจ็ดเซนอาจารย์ ผมเอา ตามไม้เลยล่ะ มันอยากเป็นหยาบๆตัวครับคันไม้เมด อ่าเมดยางเมดความมันแล้วไหมอาจารย์ แต่ว่าก็ อ่าลักอ่า คือว่า เราต้องเฮ็ดอกมันน้อยนะอาจารย์ก็ประมาณนี้แหละครับ เฮ็ดพอดีพอดีอาจารย์ ครับ ประมาณนี้อาจารย์นี่วันนี้ผมก็ขึ้นให้ อ่าแปลกใหม่ยังไงพิเศษนะ แต่ก่อนเนี่ยก็ขึ้นธรรมดา ไอ้สำหรับ ไอ้ไส้ทางนครพนมล่ะ เบาด้วยอาจารย์เบาเพราะว่าการใส่เหล็กก็ละ เหล็กตัวนี้แน่ครับ เหล็กตัวนี้แน่ก็ลดลดน้ำหนักลงไปได้หลายเติบครับเห็นว่า อกประมาณนี้เบาแว่งๆเลยอาจารย์เนี่ย อ่ะทนอยู่หรอกครับนี่เพราะว่า ผมพ่นแลกเกอร์ ทับไว้แล้ว ประตูข้างอาจารย์ประตูข้างครับผม ประตูข้างก็กว้างดีอาจารย์ ครับข้างล่างก็จะประมาณนี้ครับผม ถือว่าหนาไส้อยู่อาจารย์บายขึ้นรู้จักเลยเนี่ย จับขึ้นนะ เห็นแบบว่าจับเราอยากจับอีกก็น่าอาจารย์บ่แม่นว่าจับเที่ยเดียวเราแล้วเลย อ่าเป็นแต่ใส่อยู่ดอกครับ มืออนก็สิขึ้นโค้งตรงนี้แหละครับนี่ ขึ้นโค้งนี่ โค้งตกขั้นฟาดนี่ตกอยู่ สี่สิบสามเส้นครับอาจารย์ ตัวนี้ มานี่ครับผม อ่ะมืออนก็สิ บ่แล้วก็ยังหน่อยอาจารย์ เบาดีครับผมเนี่ย จากล้อรถมอเตอร์ไซค์แหละอาจารย์ บอก บอกเอาสดๆร้อนๆละอาจารย์ เพราะว่ามันก็ยี่สิบสามเซนนี่ก็นี่แหละครับความถี่ความห่างก็ได้พอดีพอดีอาจารย์ หัวนกบ่ออกดอกครับเนี่ย หัวนกบ่ออก ยังรบกวนเนาะวัยรุ่นเอ้ย อาจารย์ ก็เอ้า แล้วก็จังว่ากันอีกอาจารย์แล้วจังเบิ่ง รูปโฉมมันอีกที่หนึ่ง อ่า แล้วรออาจารย์ ทางนครก็ได้ นครพนม นะอาจารย์ อ่ะโป่งดีอาจารย์ อ่ะจบไปครับผม อ่า สำหรับวันนี้ก็นั่งเฮ็ดงานอยู่นี่แหละอาจารย์นั่งเฮ็ดพะเนียดนี่แหละฮ้อนก็ฮ้อนอาจารย์ฮ้อนแห้งอยู่ ลงมือเฮ็ดงาน ถือว่าเป็นมือแรกก็ได้อาจารย์ หลังจากสงกรานต์ก็ได้ ก็ดี อืม เดี๋ยวฟังนกอยู่เฮียนน้ำหลายอาจารย์ตัวใดขันบ่ขัน อ่า สำหรับอาจารย์ที่ว่าให้ไปรีวิวนกอ่างหาน้ำพยายามเดี๋ยวผมไป เฮ็ดให้อยู่อาจารย์เดี๋ยวผมสิไป อ่าอัปเดตรีวิวอิหยังให้ว่ากันไปล่ะ เฮ็ดเบิ่งตอนว่าอยู่ในตู้มันสิงามบ่อาจารย์ แต่ว่า อ่า ตัวที่พยายามให้ผมอ่ะอาจารย์ให้มา คู่เดียวล่ะอาจารย์เบิ่งบ่ผิดเลยตัวตัวมัน คู่เดียวเหรอครับขันเต็มเสียงครับคู่เดียว เสียงกลางขึ้น ตัวที่ผมเอ่อเอามานำตายามนะ โอ้ได้ของดีหลายอาจารย์ตายามว่าถ้าบ่มักก็เอาขึ้นมาเพิ่นว่า โอ้ย <laughs> เอาได้อ้างไปแล้วยังสิมาเอาตัว <laughs> ตัวให้มาอีกเพิ่นเว้าเล่นซื่อดอกอาจารย์เอาว่ากันไปเว้าให้ฟังหน้าใจอาจารย์อดบ่ได้นะ แต่ว่าทางหน้าผมนี่ ก็มีนกเฉลยอยู่ในกรงรวมอยู่สองตัวครับผม เบิ่งนำกันก็ได้อาจารย์ ผมเฮ็ดแล้ว ว่างกัน สองสามมือแล้วขึ้นหลังหลายอาจารย์ ผมร่วมก็ได้ เอา ตัวใดมันเก่งมันก็สิตีหมู่ดอกอาจารย์ในหัน ยังซ่อมมันเบิ่งไปเรื่อยๆหลายอาจารย์ว่าตัวใดมัน อ่า ว่าตัวใดมันตีหมู่มันคู่หลายอาจารย์จังจับออกมาใส่ ใส่ไอ้ตุ้ม เป็นการคัดนกครับตัวใดว่าผ่านผมก็ปล่อยออกครับ มีสองตัวครับผม อาจารย์สำหรับท้ายคลิปก็สิมีคลิปอาจารย์ทั้ง ชื่นชมนะครับอาจารย์ อาจารย์สุกินมารับพเนียดครับเมื่อนั้น ก็ ติดท้ายคลิปแล้วครับติดท้ายคลิป มารับมือ บ้านหัวมือนั้นมันตกปะไส้เพราะ เฮ็ดก่อก่อก่อกองไส้หลายอาจารย์ อ่ะ สิเร่งอยู่อาจารย์ มานี่ก็รีวิวให้ไอ้เพิ่นเบิ่งซื่อๆดอกว่ามันฮอดไสฮอดไสแล้วนะ ดำแดงแดงดำบ่ อัน ว่าผมสิ ลืมข้าวบ่นะ ว่าเราก็ว่าเราบ่ฟ้าวว่าซั่นบ่ฟ้าวก็ผมก็สิเฮ็ดมันแล้วล่ะอาจารย์จังได๋ยังว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม มี มีอารมณ์ศิลปินเลยอาจารย์ยัง จับขึ้นมาเฮ็ดได้พะเนียดก็ได้ นู่นนี่นี่อยู่เที่ยงเที่ยก็ได้ ผมก็ได้มันเฮ็ดบ่ค่อยเฮ็ดได้หลายหลังดอกอาจารย์ เฮ็ด อ่า คันเฮ็ดหลายหลังก็โอ้ย หนักคือกันล่ะอาจารย์บ่แม่นงาน นั่น บ่แม่นงานเบา ทุกอย่างแต่ละสร้างแต่ละคนครับเฮ็ดไปแล้วครับ อาจารย์ คำนี้ก็ มีประมาณเท่านี้แหละอาจารย์พอกัน <laughs> บ่ได้ ต่อนกมันฮ้อนโหดอาจารย์ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมบ่มีอย่างมากมาย ครับผมอ่า ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละอาจารย์อ่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ